ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ง่ายๆ นี่สองอันเพิ่นเฮ็ดแล้วว่าหั่น นี่มาเบิ่งอันสามพี่น้องสิเป็นจั่งใด นี่สองอันเพิ่นว่าหั่นเนาะ มาเบิ่งอันสามเพิ่น
ต้องมีคนช่วยจับเดี๋ยวบัดนี้
นี่พี่น้องขออู้ก่อน
เอา
หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ ไป นี่อันสามเพิ่นพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับครูบ้านนอกพาทัวร์ มื้อนี้ครูบ้านนอกก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดข้าวต้ม ข้าวต้มเขมร
ต้มใบพร้าว
ใบพร้าว
ห่อด้วยใบบักพร้าวเนาะพี่น้อง นี่ใบบักพร้าว
เขามาอยู่แต่นั้น
ใบบักพร้าว บักพร้าวอ่อน นี่กล้วย เฮาก็สิใส่กล้วยแล้วก็ข้าวเหนียว
มันใส่สองตอนมันสิยาวโพด ตรงตัวนี้ต้องตัดครึ่ง
มือหลังเลยนะ
วิธีการห่อเนาะพี่น้อง
มือหลังว่าไป
โอ้ย
ตัวนี้มันใบพร้าวมันใหญ่เด้ ตัวนี้ถึงใจเลยเด้
ถึงใจเลยบ่ เอาบักกล้วยลง
ต้องเอา
จักอัน
ครึ่ง
ตอนครึ่งบ่
ใบพร้าวมันใบใหญ่
ใส่กล้วยใส่ข้าว
อันนี้เบิ่งกัน
แล้วก็พับ
อะไร
พับลงไปกบกัน
เออ คันใบใหญ่มันก็ห่อง่ายเด้ ปานใด บ่คือใบน้อย
บัดนี้เฮายังพันปอฟางบ่ นี่เฮาก็
ใส่ ว่าแล้วสีขาว แต่สีแดงๆ มันสิออกสี
ต้องใส่สีขาว คันใส่สีแดง สีชมพูมันสิออกสีใส่เนาะ พัน
คนเฮ็ดเนาะ
เดี๋ยวก็ได้อยู่ที่ เดี๋ยวจะตัดให้เขานะ
ข้าวต้มใบพร้าวพี่น้อง
มีด
ห่อใบพร้าว
มีบ่
มีสองเที่ยง
นี่คือพันกระปาย
นี่ตัดบัด ตัดเที่ยงนี่ล่ะ เที่ยงตัวนี้ ซอยให้แน่บัด ซอยอย่าให้มันเสียวเด้อ นี่ล่ะ ต้องทำ
ซอยให้มันเสียว
เสร็จแล้วครับอันหนึ่งนี่
แล้วเวลาเราต้มมันก็สิแก่น
ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ง่ายๆได้เฮ็ดเอาบ่ได้เฮ็ดยากได้แนวเมืองแต่ว่าถ้า คนบ่เคยเฮ็ดก็สิแนวเมืองยากเนาะพี่น้อง หักใบกล้วยขึ้นมาห้องชั้นหนึ่งเอาข้าวใส่แล้วก็
ใบกล้วยพุ่นน่ะโอ้ย
โอ้ ใบพร้าวพี่น้อง
ใบกล้วยนะเว้ย
โอ้พี่ครับขอโทษขอโทษเอาใบมะพร้าวเนาะหักขึ้นมาแล้วเราก็เอาข้าวห้องก่อนชั้นหนึ่งเสร็จแล้วเราก็ใส่กล้วยเอาข้าวใส่อีกชั้นหนึ่งก็พับ ให้ใบ มะพร้าวมันกบกันบัดนี้เราก็ใส่ปอฟางมัด ก็สิได้อยู่ประมาณ เท่าใดเนี่ยสาว20บ่
20
ประมาณ20มัดเนาะพี่น้อง20บาท ใบพร้าวมันน้อย
นี่ครับ
ครูก่อนเราสิมา สาธิตให้เบิ่งเด้บัดนี้ เราสิมา สาธิตให้เบิ่งใส่มึงเราเฮ็ดเราเรียนว่าหันได้สองอันบ่พี่น้อง เพิ่นหาเฮ็ดจังไดบ่
วิธีการพับค่ะ
พับ
พับเข้าข้างใน เอาตัวนี้เอาตัวสั้น
เอาโตสั้น
เข้าข้างใน
เข้าทางในเนาะ
มันเป็นแบบนี้กู
ประมาณนี้
ก่อนเด้อ
เสร็จแล้ว
มา
ปลากงเราอยู่บ่บ่ไป
แบบนี้ก็เอา
บอกแล้วแหละ
บอก บอกแล้วเหรอบ่
เข้าใส่
เข้าใส่ ใส่เข้า
ใส่เข้าหน่อยหนึงก่อน
หน่อยหนึ่งเพิ่นเฮ็ดว่าหันได้สองอันเด้พี่น้อง
เอาเครื่องหนึ่งเด้อ
ครึ่งหนึงเลยบ่
แม่น
อันนี้ก็ใส่เข้า นี่ครับพี่น้องใส่เข้าเข้าไปอีกชั้นหนึ่งลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ง่ายๆนี่สองอันเพิ่นเฮ็ดแล้วว่าหั่น นี่มาเบิ่งอันสามพี่น้องสิเป็นจังไดนี่สองอันเพิ่นว่าหั่นเนาะ มาเบิ่งอันสามเพิ่น
ต้องมีคนซอยจับเด้อบัดนี้
ใช่บัดนี้
เดี๋ยวเด้อ
พับลงมาบ่
พับลง
เอาพับ ปึ๊บ ให้มันกบกัน
พับลงไปแห้งเลย
เฮ้ยเงียบไปแล้ว
จับแล้ว
ขอความช่วยเหลือแหละครับพี่น้องตอนนี้ขอความช่วยเหลือ กบกันเอาปอมัด
ก็มัด
ก็ฟังยากเลย
พี่เจ้าหน้าที่สอน
เคลียร์
ใช้หม้องมุมมัน เออ
พอวะ ฮะ กล้วยกินนี่บ่
อืม บ่พออยู่เฮือนมึง
หมุนเด้ล่ะหมุนให้มันขึ้นไปพุ่นเด้อ
จับอยู่ <laughs> จับบ่ถนัด
เฮ็ดแกนๆดีล่ะ ดึงแฮงๆ
เดี๋ยวสาวสิแล้วอันหนึ่งแล้วพี่น้อง
เอา
ครูกรกำลังได้ครึ่งทาง
เขาก็ไหลออกเพราะเขา นั่นได้แล้ว
ในมุมมันเข้ามันไหลออก แต่ว่าเวลาต้มมันก็อยู่ดอกเนาะ
สำเร็จบ่
สำเร็จแล้ว ตอนมาต้องใส่ตัวซอย
ไหนโชว์ดู
เสร็จแล้วค่ะ
นี่พี่น้องของครูกร
เอา
หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ ใส่ นี่อันสามเพิ่นพี่น้อง ประมาณนี้เนาะ นี่ได้หลายแล้วครับ
เอาไปรวมๆกัน น้าสาวตัดใบมาจากอัน
25 อันเนาะ
เอาไปหาใบให้แหน่ติล่ะ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ตัวนี้มันเหลือ
หาใบพร้าวมาอีกที ห่อน้อยมันก็สิ
บ่คู่กัน ถ้าใบใดมันใหญ่มันสิห่อง่ายเนาะ มันสิบีบบ่ยาก
แต่คันเฮาใส่ข้าวหลายเกินไปมันก็ง่าย มันก็จับยาก
เสร็จแล้วครับบัดนี้ ห่อเสร็จแล้วสิเอาลงต้มเด้บัดนี้ ใบกล้วยก็เบิดแล้ว
ใบพร้าว
เออ ใบพร้าวพี่น้อง โอ้ย ผิดพลาดหลายคักมื้อนี้ <laughs> ใบพร้าวก็เบิดแล้วครับ นี่เสร็จแล้ว ห่อเสร็จแล้ว บักกล้วยก็เบิดแล้วเนาะ บักกล้วยก็เบิด เป็นอันนี้บ่พี่น้องเบิ่งตลอดแหละแฮง แล้วเฮาก็สิเอาลงหม้อต้มเนาะพี่น้องนี่ เตรียมหม้อไว้ละ
หม้อตั๋ว
หม้อตั๋ว หม้อหลอกพี่น้อง หม้อหลอก ใส่จั่งซี้เลยบ่น้าสาว เอาใบมันขึ้นจั่งซี้บ่
แม่น
จั่งซี้เนาะพี่น้อง เก็บลงไปเลยครับ
บ่เป็นก็ใกล้สิเป็นแล้วบัดนี้
เรียงดี
เรียงเรียง นี่ เต็มหม้อพอดีแหละพี่น้อง
โอ้ยน้าสาว
สิเต็มหม้อพอดีครับ บัดนี้เฮาก็สิมาเบิ่ง เฮาต้มแล้วเฮาก็มาเบิ่งตอน
ก่อนเรียงทีละอัน
เจ๊
ตอนมันสุกเนาะพี่น้อง มันสิน่ากินขนาดไหน
เจ๊ทำไมทำอย่างนี้ล่ะ
เอาเรียงเบิ่งคู่ก่อน
บ่เบิดดอกน้าสาว เหลือตั้งครึ่งหนึ่งพุ้น
ตั้งให้มันตรงๆ ต้มสองเทื่อตัว
เออ
สองเต้าก็ได้ตัว สองเต้า
ต้มสองเทื่อก็ได้
อันใหญ่แฮง อันนี้คนละไซส์กันเลย
ไผเฮ็ดตัวนี้
อันนี้ใบมันน้อย
<laughs> มันมีใบน้อยใบใหญ่เนาะพี่น้อง
ยาวๆ มันใส่หม้อ
มันผสมกันเหรอ
เพราะว่าตัวนั้นมันหม้อน้อย มันต้องสั้น
ได้เบิดบ่ล่ะ
เบิดอยู่ เรียงตรงๆ มันจะได้หลาย เอาตัวน้อยไว้หม้ออีกหม้อหนึ่ง เอาตัวใหญ่ไว้อีกหม้อหนึ่ง
ตัวน้อยตัวนี้ ตัวนี้ เอาตัวใหญ่
โอ้ น้าสาวบ่แม่นสิเบิดอยู่บ่ คือสิเบิดอยู่วะ
บ่เบิดดอก
เบิดบ่ เจ๊ก็ฟ้าวแท้ ใจเย็นๆ เบิ่ง
อันเด้หม้อหนึ่งเขาเจ้ามาแล้ว เอาใส่หม้อนั้นน้ำมันสิแน่นแฮง
อุ้ย สงสารหม้อนั้นแฮงเลย เอาไป เอาตัวนี้ออกไปซะ
จะดูโหลงเหลง จะดูไม่มีเพื่อนอะ
แต่คันมีกล้วยอีกห่อได้อีก
ของยังเหลือเนาะ
ข้าวเหลือใบพร้าวเหลือ กล้วยเบิดละมั้ง อยู่แค่สองหวี
อยู่เฮือนสอง
แต่พอกระเทินเลยค่ะ
พอกระเทินแล้วมัน
เป็นหมูกระเทิน
ยังอยู่ดอกกล้วยเด้อ ห่ออีกบ่ เอามาอีก
อยู่ไส อยู่บ้าน เหลืออยู่บ่ แม่เราถือมาแล้วได้รอบสอง บ่
เราสิห่อ
เออ แต่ว่าเรา
เออ เราสิห่อใบกล้วยแล้วว่ะ
ตัวนี้มันเฮ็ดจั่งใด๋ เฮาสิเอาหยังงุ้มได้
ตัดออกแล้ว
บ่มีกรรไกรตัดออกบ่
ม้วนใส่นี่บ่ ม้วน ม้วนแล้วก็ซุบลง
เออ ม้วนปิดไปเลย
สวยงาม
ที่สิแล้วฝาหม้องุ้มมันจั่ง
สิเดือดงาม คุณใส่บักพริกบ่
อยู่บ่ น้ำร้อนมันก็สิดี
ผลงานข้าวต้มมะพร้าวของเวนนี่ พอดีครูบ้านนอกออกไปเกี่ยวหญ้าเนาะพี่น้อง กลับมากะค่ำ ก็เลยสิพาพี่น้องมาเบิ่ง นี่ครับ ข้าวต้มที่ห่อไว้ อันนี้เพิ่นก็ได้แบ่งกันไปแน่แล้วเนาะพี่น้อง ก็เหลือส่ำนี้ประมาณนี้เนาะ ก็เลยมาปิดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง แล้วใส่ครูก่อน เราแกะให้เบิ่งเนาะพี่น้อง
เอาอันไหน
อันใดก็ได้อะ อันใหญ่ๆ นี่ฮะ เอาอันใหญ่ไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ห่อข้าวต้มเขมร
ไปหาอาบน้ำ ไปหาอาบน้ำ บอกคุณพาผู้นี้
นี่
มันก็ดึงยากค่ะ
มาเบิ่งกันครับ หน้าตา นี่ ครูบ้านนอกก็ไปเกี่ยวหญ้าเนาะพี่น้อง ก็กลับมาก็ค่ำพอดี ก็เลยบ่ได้มาเบิ่งตอนที่ว่าต้มเสร็จ นี่พี่น้อง โอ้
แกนดีขนาดเลย
นะครับ
จะกินเลยไหมล่ะ
กินดู อร่อยไหม ชิมดู
กินไปแล้ว
นี่ นี่
กึ่งโต
ใกล้ๆ นี่เนาะ ประมาณนี้เนาะ หน้าตามันก็สิออกมาประมาณนี้ ก็สิมีกล้วยข้างใน นี่ คล้ายๆ ข้าวต้มบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ที่ว่าห่อใบตอง แต่อันนี้เฮาก็เปลี่ยนมาเป็นห่ออันนี้ ไอ้ใบมะพร้าวแทน ใบมะพร้าวอ่อนเนาะ แซ่บบ่ครูก่อน
แซ่บค่ะ
เออ แซ่บ
ความดันนั้นเหนียวแน่น
เขาต้องกินตอนไหนนะ ต้องกินตอนมันเย็น
ตอนกินมันเย็นเนาะพี่น้องเนาะ มันจะแซ่บข้าวต้ม
ตอนมันเย็นมันจังสิเหนียวเนาะ
นี่ล่ะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะ สำหรับข้าวต้มใบพร้าวเฮามื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูบ้านนอก สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย